สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองอยู่ที่คาวาซากิสาขาพระรามห้านะคะ นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกพระรามห้าหรือเปล่าแต่เราจะเรียกว่าพระรามห้านะคะ วันนี้พามา test รถหน่อยว่าเป็นเครื่องรถโอเคเหมาะกับมือไหมเหมาะกับตัวของของเราเองหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ก็เราไปฟังเขาดีกว่านะเพราะว่าเขาเป็นผู้มีความรู้นะคะ คุณปอนรู้สึกไงบ้างคะที่ไปลอง test คันมารุ่นอะไร
แซด เอ็กซ์ หก อาร์
ค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าพุ่งมากบิดบิดแล้วติดมาแล้วแบบพุ่งแบบ กระโจนอ่ะ
อืม
แข็งแรงมาก รู้สึกว่าเลี้ยวยาก เพราะว่าตัวรถหนักแล้วก็สมดุลมันดี มันทำให้รถมันดีดตั้งตรงตลอดเวลา แต่คันนี้นี่ จับขี่ใน Daily Use เนี่ยไม่เมื่อยมือ เพราะไม่กดน้ำหนักลงไปที่ข้อมือ แล้วก็รู้สึกว่าเลี้ยวง่ายพลิกเลี้ยวง่ายมากมากถึงมากที่สุด
เรา รู้สึกว่าต้องโดนแล้วแหละ <laughs> ต้องโดนแล้วแหละ คันนี้แหละ
โดนพ่อด่า
<laughs> ต้องคันนี้นะ คันนี้นะ
คัน
ทางตรงใครก็ขับได้
ก็ใช่ไง ที่ตดด้วยนะแต่ยังไม่ยิน
อันนี้คือท่อเดิมนะคะ
หลับไปหนึ่งตื่นแล้วทุกคนเพิ่งนึกออกได้ว่าตัวเองยังไม่ทำคลิปจบเว้ย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครอยากให้ตองไปทำอะไรที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือว่าใครอยากดูรถรุ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตองก็จะดองคลิปไปอีก เยอะเลย
นี่ก็พอแล้ว